สวัสดีค่ะดิต้าสุปิยากจนาวิเศษนะคะเจ้าหน้าที่จากขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ก็อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะข้างในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่นะคะที่นะคะก็อยู่ที่ถนนกระโดงอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่นะคะก็จะใครที่กำลังจะโดยสารรถนะคะ ไปที่สนามบินหรือว่าลงจากกรุงเทพนะคะ จะมาในเมืองนี้ก็สามารถโดยสารโดยใช้รถประจำทางนะคะที่จะมีรถให้บริการได้เลยนะคะ ตอนนี้เราออกมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครแล้วนะคะเรากำลังจะไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชไปยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ผู้ที่ต้องการจะโดยสารไปสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยรถโดยสารนะคะ สามารถขึ้นรถรปชจากแล้วก็ไปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สี่แยกสนามนะคะ เส้นทางที่เราจะสามารถไปสำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ค่ะ มาจากเส้นทางที่บอกนะคะป้ายของเราก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะใครที่อยากจะติดต่อด้านเอกสารหรือว่าทำใบขับขี่งานทะเบียนรถนะคะ สามารถมาติดต่อได้ที่งานประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยเจ้าหน้าที่คนสวยของเราพร้อมให้ข้อมูลอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เลย หรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ อยากจะโทรมาสอบถามล่วงหน้าเนี่ยสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด ห้า แปด สอง นะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ